เอาถือมีด
แบ่งกัน
แล้วก็เดินตามจอบกันอีก
เออเอากลางแหละ
นู่นน่ะเอากลางๆอยู่เนาะ
เอากลางแหละมันขุดยาก มีดฟันไหม
อู้
เอามีดแหลมแทง
ที่เขามาซื้อน่ะเขาเอามีดแหลมคมๆ
แกเอาไม้นั่นเอาก็คือว่าจะเดิน
แทง
อย่างนี้มีดมีแต่มีดอ่อนก็มันหักอันเดียวนั่นจังว่าหาย
แต่ถ้ากลางๆเก็บไม่เอาไว้ดอก เอาหน่อไหน
เอารถครับคันนั้น
โอ้ตรงนั้นก็ได้
แข็งแรงเขาก็เอาได้แล้ว
อ้าว
คนก็แข็งแรงเขาก็แข็ง
หน่อเถอะ อย่ามาติดแต่คนคนเดียวอีกเขาจะไปหาเอ้า
ไปคนเดียวมันนี่นี่
อืม
โอ้ยหนูก็นอนคนอยู่ในนึก
เดี๋ยวก่อนเด้อมองกล่องหนึ่ง
ซุปตาเด้งนี่
เออแม่จะตาบอดด้วย ออกยัง
เอารถที่นี่
เอา
เอาไหนตัดอย่างนี้
เอาไหน รอยอะไรกินหยดมัน
อ่ะ
เอาไหม
อ่ะ
ไม่สูนี่
อืม เอาสักหน่อย
จ้ะ
มันแข็ง ได้ออกแรงไม่ได้เนาะ
บ้านน้ำ
เจ๊เจ๋วไม่มาซื้อทีเงี้ยนะไม่ใหญ่มากจ้ะ
ไม่ใช่
นี่
กระหนุ่มเขาก็
กิโลห้าบาทข้างๆนะ
กิโลจักบาทนะ
เอาจอบมาให้ฉันที
จะเบรกด้วยใช่ไหม
มันจะได้แบกจอบได้ มันจะได้คือเดี๋ยว
เดินมารถ
ไปดังเลยหมดหมดหมดลุย
อืม
จ้าจ้า